สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว Batangas นะคะ ห่างจากมะนิลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง ชื่อ Ybonita Farm นะ เป็นฟาร์มที่แบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับทะเลด้วย เดี๋ยวไปถึงเราก็ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเราก็ใกล้จะถึงที่พักของเราแล้วนะคะ หลังจากที่เดินทางมายาวนานมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่พักเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ตอนนี้เราถึงบ้านพักแล้วนะคะ ก็สวยมาก บ้านพักน่ารักมากๆนะคะ
Near to the school. Yeah. If you can see the school.
นี่ถามเรื่องอะไรกัน
ทางก็ไม่ดีใช่ป่ะ
กำลังจะเดินเข้าที่พักนะคะ เข้าบ้านแล้วนะ
ข้างบนน่ารักมาก
โหดูดีมากเลย
น่ารักมาก
สวยมาก น่ารักโอ้โห
น่ารักมาก
น่าอยู่มากเลยอ่ะ
เลือกข้างนอนข้างบนก็นอนข้างบนหมดก็ได้หรือนอนข้างล่างนะ
ฉันนอนข้างล่างได้ไหมอ่ะ ดูดีมากเลยอ่ะ
นอนด้วยอ่ะแต่นอนข้างล่างอ่ะ
RIC is one bucket is 150. So if you can go out,
เขาเปิดแอร์ไว้ทั้งหลังเลย
อ้าวเหรอเอามีหมดด้วยเหรอ
โอ้โห ห้องนี้น่าอยู่มาก ห้องนี้น่ารัก
โอ้โห
บรรยากาศที่นี่นะคะแบบว่า นี่แบบเย็นมากแล้วก็เงียบสงบ สวยด้วยเหมาะกับการแบบมาเที่ยวพักผ่อน กับครอบครัวนะคะ หรือว่ากับเพื่อนก็ได้ สวยมากเลยลองดูสิคะ สวยมาก
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ที่ฟาร์มเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะมาที่ เป็นชายหาดนะคะ เป็นหาดส่วนตัวเข้ามาแอบต้องแลกบัตรนิดนึงแต่ว่าเข้าฟรี เดี๋ยวลองดูรูปหาดนะคะ ไปค่ะไปลงไปที่หาดแล้วลงไปที่หาดกันดีกว่าค่ะ
พี่น้องไหมอ่ะมันน่าจะไม่ได้ให้เล่นไม่ได้แหละ ใช่แบบนั่งดูวิวเฉยๆดูทรงแล้วน่าจะ ฝรั่งก็น่าจะมีผัว น่าจะมีผัวคนจีน
เราลงเล่นน้ำได้แต่เราไม่นั่งดูน้ำ เอาไงเนี่ย
ถ้า480เราไม่ได้สระว่ายน้ำคุ้ม อันนี้มันเป็น private ไง
หรือว่าสัก150อะไรเงี้ย
สัก100 150ก็ยังโอเค แต่น้ำทะเลมันใส
ท่าอย่างนี้แต่ว่ามือไม่ได้อยู่นี่นะเกือบไม่ธรรมชาติเลยใช่ไหมไม่ท่าเหมือนเนี่ยเห็นไหมโคตรไม่ธรรมชาติเลยโคตรปลอมอะปลอมแสดงดูแสดงมากใช่ไหมแสดง
ม้ามอง ม้ามองเพื่อนม้า จังเลย ธรรมชาติ ก็ออกแบบสวยอยู่ เขาตกแต่งดีอยู่นะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไป ทานอาหารกันนะคะ เรานัดเขาไว้ตอนทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรให้กินบ้าง
โอ้เหมือน ว่า
สวยมาก
จับเนี้ยแบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ดีอะพี่ละคร
สวย โอ้โห แก้วไม่อยากวาง
แก้วมือน่ารักมาเอามา
ของจานนึง
โอ้ยกับข้าวเยอะอยู่นะ
มาแล้ว นี่เป็นเมนูซินิกังกุ้งนะคะ ได้เยอะมาก แก้วแขนเอามือออกไป
มันเหมาะการจัดงานแต่งงานเนาะ
ไม่เอามันน่าออกอันนี้จะเป็นเมนูซิจิกนะคะ ก็จะมีไข่ปูนี้ก็เราก็ต้องคนนะคะ อย่างนี้
ไม่ต้อง
มันต้องร้อนปะ
มันไม่ค่อยร้อนอ่ะ
ไข่ก็คือไม่สุก
แล้วมันจะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เอาไปให้ทางนู้นตักเองแล้วกันไม่ถึง ฉันใส่ดอกไม้เห็นไหม ขอบคุณครับ รู้ไหมว่าชอบกินพริก แต่ไม่รั่ว
ไป ตอนแรกกลัวว่าจะไม่อร่อยเหมือนกัน
อร่อยอยู่
อืม
ก็บีบที่เขาให้มาแหละ ข้าวเขาก็นุ่มนะ
ค่ะ อร่อย ค่ะ อันนี้คือ เป็น bonfire นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะมาปิ้งมัชเมลโล่กัน ก็จะมีช็อกโกแลต นี่นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ อุ้ย แล้วช็อกโกแลต แล้วก็แครกเกอร์ นะคะ แล้วก็มัชเมลโล่ค่ะ
ไปตามฉันมา
โอเค แล้วก็ไฟ
ว่าให้เตรียมการแสดง ระบำรอบกองไฟระบำหอผัว
ไม่ ยังไม่ทันอะไรเลย น่ากลัว มันไหม้เป็นปีดำเป็นปีเลยอะ
นี่มันไหม้แล้ว
มะเร็งปะเนี่ย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่กินได้ไหม มะเร็งชัด
รอให้ไฟมันระอุก่อนนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่อาจจะพลาดอันนี้พลาด
ๆนี่มันคือต้นเห็ด
ไม่ร้อนแล้วนั่นน่ะมันเย็น
อากาศดีมาก
บ้านเรามองอย่างเงี้ยสวยมากเลยอ่ะ
บ้านเราด้วยบ้านเราอะ
ต้องเป็นบ้านเราแล้ว น่ารักจังเลยบุญเอื้อ
ไหนได้กินยัง
ยังเลยค่ะแม่ หอยเอิร์ธไหม้แล้วหอยเอิร์ธไหม้แล้วเห็นไหม
นี่ไงมาแล้วไปเร็ว จะเป่าทำไมที่ไปนู่นดิ อ้าว
เอา
ทำไมไม่เอาไปละลาย
ไม่แล้วเหรอ
แก้วต้องทำอย่างแก้ว
โอ้ไม่เกรียมเลยว่ะ เมื่อกี้ก็ดีๆอยู่
บอกแล้วว่ามันคือ
มันเหมือนของเล่นแล้วนะไม่ใช่ของกินละ
ม้า ม้า
นั่งกิน
อ่ะอย่างนี้อ่ะเปลี่ยน
นั่งกินดีๆไม่ดีกว่าแล้วเนี่ย
มันก็คือม้านั่นเอง
นี่ไง
อ๋อ อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
เอาไปอังอัง
ใช่เอาไปอัง
อะไรของพี่ไฟลุก
อร่อย
แอมลองกินดู
ท่วมแล้วอังอังของพี่
อังอังอัง
พี่ไม่ได้ใช้ปากพี่ใช้มือดึงเอา
แล้วมันก็จะยืดยืดสุดเต้มาโดนอี
อ่ะลองดู
แอมมันชอบแหละหวานหวานอย่างเงี้ย
เต
เอาไปเลยไปเลยเข้าปากได้ไป
เนี่ยหวานหวานเนี่ยแอมชอบ
อร่อยตรงที่มันกรอบๆอ่ะ
นี่ค่ะ เราก็จะผ่าลงอย่างนี้นะคะ
อ่ะไม่เดียว
เห็นไหมคะ ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ
นี่น่ะ เอาเคี้ยวลัก
ไปใส่แว่นค่ะ
ไปแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ เวลาอย่างนี้นะคะ เราก็จะ
เล็มตรงขอบกรอบๆมันอ่ะแล้วข้างในมัน
ฟินมาก
น่ากลัวว่ะ
พอแล้วอีดอกน้ำตาลติดใบไม้2 ชิ้นละ
น้ำตาลขึ้นนะไหม
นี่ไงเมียพี่จินเนี่ยนะเขาต้องเป็นอย่างนี้นะ
หนีไป
หนีไป
อ้าวไป
Breakfast
ไฮโลน้ำตาล
breakfast breakfast
ให้เอาอีกหน่อย
break
เหมือนว่าเหมือนทำโอเคมีแล้วป่ะ
น่ากินจังเลย
โอ้เป็นยุง
โอ้ยมีกล้วยด้วย ว้าว วันนี้
ขอตายสักช้อน จังเลย
ขอรับประทานอาหารเลย
อีกสัก
พี่
นะคะ
ช้อนสิ
นุ้ย
โอ้กาแฟดีมาก
ได้นี่ยัง
เนาะ
หอ
มารอ
ฝาก
มมาก
กาแฟไม่
ดูแลพี่นุ้ยด้วย
ใช่ไหม
กาแฟไม่ขมแล้วว่ะ
ฝากบริการ
ไม่กินเนาะ
ไม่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 เดี๋ยว ต่ออีเมลอยู่ค่ะ
ปลาน้อยน่ารักจริงๆเลย
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อืม
ไข่ดีเหรอ
2,900ป่ะ แต่ทรงนี้แม่งเพิ่งซื้อ ตอนนี้เราอยู่ outlet ของ Skechers กันนะคะ ของที่นี่มันเป็น outlet รวมๆของทุกที่แล้วก็ราคาลดลงถูกมากเกินประมาณ 50% อย่างคู่เนี้ย 3,600 เหลือ 2,900 ถูกมากกรีดมากบัตรในมือนี่ร้อนไปหมด ถ้าใครมาก็อยากให้มาลองนะ ถูกแล้วก็ยี่ห้อนี้ดีมากจริงๆนะคะ ซื้อรองเท้าทุกเดือนเลยว่ะ